คำถามครับ ถ้าคุณฮะโคม่า แล้วเกิดประสบการณ์ near death experience นะแบบร่างกายหลุดออกจากร่าง
อืมอืมอืม จิตจากออกจากร่าง
ไปส่ง ไปส่งสวรรค์เลยฮะ
โอเค
แล้วพบว่าบนสวรรค์ครับเต็มไปด้วยสาวกน้องไนท์
<chuckles>
<laughs> อารมณ์แบบหรือไม่ก็แบบวิอะไร คุณป้าข้างศาสนาข้างบ้านเนี่ย
อ่าอ่า
ไอ้ที่แบบไปปฏิบัติธรรมทุกวีคอะนั่นแหละเออเพียบเลยนะ
อ่าอ่าอ่า ชิบหาย
เสร็จแล้วแบบ อย่างน่าเบื่อคุณไม่มีอะไรเลยขาวๆทุกคนแบบว่า จับกลุ่มฟังธรรม
นุ่งเอาง่ายๆนุ่งขาวห่มขาวทั้งหมด
ถูกต้อง แล้วคุณก็อยู่ๆเคลียร์ปั๊มหัวใจฟื้นขึ้นมา คำถามว่าคุณทำไงครับ
คืออย่างแรกเลยนะ เราไม่รู้ว่านรกเป็นไง
อืม อ่าก็จริง
สมมุตินะ
อืม
ถ้าผมไม่ทำความดีแล้วผมต้องลงไปเจอ
อืม
แบบ เด็กแบบว่าเด็กเกาะเบาะ แบบ น้านะพี่หาพี่หาอะไรเงี้ย
พี่ฮะพี่ฮะ
นะเข้าใจใช่ไหมแล้วเหมือนว่าแบบเด็กดมกาวคนแบบติดยา
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยหรือแท็กซี่ที่แบบว่าไปส่งรถบ่อยๆมอเตอร์ไซค์วิ่งกลางๆอยู่ในนรกเนี่ย
อ่า โอเค
ผมก็อาจจะ ถ้าเป็นผมนะ โอ้ยเฮียผมจะทำ
<laughs>
<chuckles> ความดีต่อเว้ย
อ๋อโอเค
ผมจะทำความดีต่อผมตัดสินใจแล้วผมจะทำความดีต่อ
อ่าอ่า
แล้วกูจะขึ้นไปเปิดสาขาแข่งตรงไหน
<laughs> อ๋อแบบว่า แบบว่าก็อะไรนะแบบว่า
ชาวสวรรค์จะต้องมีทางเลือก
กลุ่ม
ชาวสวรรค์ไม่มีทางเลือก
กลุ่มมีโคโยตี้มาทางนี้อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ชาวสวรรค์ไม่มีทางเลือกทำไมเราจะต้องมีคุณป้าคลั่งศาสนา กับน้องไนท์เท่านั้นในการเลือกบนสวรรค์
ก็มีแต่คนที่ถึงไงมาตรฐานถึง
สวรรค์ สวรรค์จะต้องมีทางเลือก
อ๋อ
ผมจะเป็นทางเลือกให้กับคุณเองเลือกผมเป็นผู้นำของคุณบนสวรรค์
อ๋อ อ๋ออารมณ์แบบว่าไปขึ้นไปหักล้างเลยคุณไปหาตีกันเองคนนั้น
ใช่คือผมไม่รู้ว่าลงไปนรกอ่ะมันจะลำบากไหม คือมันสมมตินะลงไปนรกมีแต่ผับมีแต่
อืม อ่า
dance แบบ dance ทั้งวันไม่มีพักมีผ่อน บางคนเขาอาจจะชอบไง ผมอาจจะไม่ชอบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
คือผมวัดแล้วนะผมอาจจะรู้สึกว่าลงไปนรกแล้ว
อืม
สมมติผมเป็นคน introvert ไง ไปเจอน้องไนท์ไปเจอป้าข้างศาสนามันอาจจะโอเคสำหรับผมมากกว่าสำหรับคน
ไอ้เหี้ยเออว่ะพูดไปก็จริง อืม
introvert หมายความว่า
อ
ผมก็จะบอกว่า
ืมเอออันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด
อย่ามายุ่งกับกูน้องไนท์อย่ามายุ่งกับกูป้ากูเป็น introvert กูขออยู่เงียบๆมันอาจจะดี อาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ดี
อืมเออ
แต่ถ้าสมมติลงไป
ลืมคิดเลยว่า
นรกแล้วมันแบบ
นรกน่าจะเสียงดังคนน่าจะเยอะ
เออมันเสียงดังมันแบบมันปาร์ตี้กันเยอะแล้วแบบผมไม่ชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขั้น ขั้นต่ำคนน่าจะเยอะครับโอเคอ่าโอเค
ใช่โอ้